ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนูคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คืนนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 9 เดือน 7 กรกฎาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดนะครับก็คือ 7 วันนะครับ ทีนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวพลูโตศูนย์รังสีกับดาวทิพย์อพอลลอนเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า ผู้อื่น เป็นสาเหตุก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างกว้างขวาง ในชีวิตของเจ้าชะตา การเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงอย่างกว้างขวาง อันหนึ่ง ของสถานที่ เริ่มต้นเล็กๆและใหญ่โตขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แล้วใหญ่โตขึ้น โดยลำดับ การขยายตัวของธุรกิจ พัฒนาการของวิทยาการอันหนึ่ง การเปลี่ยนรูปซึ่งขยายตัว ออกไปอย่างกว้างขวาง เจริญเติบโตทุกทิศทุกทางการซ้ำอันนี้ผมอ่านทุกประโยคจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมา อธิบายเรื่องดีๆเรื่องงานเรื่องช่วยดีที่ดี 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่13องศาราศีธนูนะครับ16ลิปดานะครับเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวพลูโตกับ ดาวทิพย์อพอลลอน center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint นะครับ ทีนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกันย์ก็คือดาวพุธ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะ อธิบายตีความหมายว่า ช่วงนั้นนะคุณจะมีเรื่องของ การติดต่อเอกสารสัญญาการเดินทางบางอย่าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันก็คือ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู 70% ในเรื่องของความรักที่ดีๆ สำหรับคนที่ต้องการเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวเวลาผมพูดเรื่องความรัก คุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่า จากความรักเป็นเรื่องของคำว่าเงินนะ คำว่าโอกาสที่ดีๆในทางกลับกันคนต้องการเรื่องของความรักอย่างเดียว เวลาผมพูดเรื่องของงานเรื่องของเงิน คุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรักคุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้น คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสู่รังสีในเรื่องของความรักที่ดี 70% เนี่ย ก็คือดาวพุธในราศีกันย์ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นก็มีโอกาสที่คุณอาจจะแบบ มีเรื่องของ การติดต่อ บางอย่างที่ เราอาจจะไปเจอกับ ความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของการพัฒนาการที่ดีว่า คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ใน ดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ อิทธิพลของตัวนี้ดาวพลูโตนะ ซึ่งดาวพลูโตเนี้ย ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาการคือดาวพลูโตเนี่ยก็คือเขาอยู่ ในราศีของ17 องศาราศีมกร26 ลิบดา อันนี้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ในราศีตุล ซึ่งก็จะตีความหมายว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของมิตรภาพที่ดีเนี่ย ที่เกิดขึ้นมีโอกาสที่จะแบบ มีความก้าวหน้ามากขึ้นเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยหรือการได้รับข้อมูลข่าวสารบางอย่าง หรือการเจรจาบางอย่างที่สามารถที่จะทำให้เราแบบ ผ่อนหนัก จากหนักเป็นเบาได้หรือว่าการแก้ปัญหาบางอย่าง ซึ่งสามารถที่จะหาข้อยุติ บางอย่างได้ แล้วก็ดาวทิพย์อพอลลอน ก็คือเรื่องของความสำเร็จทีนี้ เขาอยู่เรือนตาที่2ก็คือเรื่องของดาวศุกร์ ก็คือความสำเร็จที่เราเนี่ยถูกใจบางอย่างเพราะว่า ดาววงนอกจะมีจุดเจ้าตาจันอยู่ด้วยก็คือ ของถูกใจบางอย่างในการติดต่อสามารถที่จะแบบ ทำให้เราพึงพอใจได้ว่าจุดเจ้าตาจันวงนอกในการโคจรจริงเนี่ยนะวันนั้นก็ได้รับอิทธิพลที่13องศาราศีพฤศจิก18ลิบดาได้รับอิทธิพลของ ดาวพุธในราศีกันก็คือเรื่องของการติดต่อ อันนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำว่า คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่เรามีความรู้สึกว่ามันพัฒนาการมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่เราจะเห็นแบบ ทิศทางหรือว่า ความสัมพันธ์ที่มันเติบโตมากขึ้นกว่าเก่า ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น ในเรื่องของความสำเร็จนะที่ดีนะ แล้วก็มีจุดเจ้าตา Ascendant ซึ่งอยู่ใกล้ อยู่ในช่องเดียวกับจุดเจ้าตา Ascendant ในสมการ ซึ่งอยู่ในเรือนตาที่หนึ่งก็คือความเป็นครอบครัว เรื่องส่วนตัว นะ ความเป็นตัวเรา แล้วก็มีเมริเดียนการโคจรจริง เมริเดียนก็เหมือนพ่อ Ascendant เหมือนแม่พ่อแม่มาเจอกัน อันนี้ก็คือเหมือนความสัมพันธ์มิตรภาพที่สามารถที่จะเกิดขึ้น ในทิศทางที่บวกได้นะ อันนี้ก็คือเป็นความรักที่ดี 70% นะ ทีนี้เนี่ยดาวมันจะมี2ด้าน เดี๋ยวผมจะอธิบายด้านลบที่มันแย่ๆ 30% ในเรื่องของ งานที่มันแย่ๆ เงินที่มันแย่ๆ คือจุดที่มันศูนย์รังสีตรงเนี้ยก็คือ ดาวพุธ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณต้องระวังเรื่องของ การเจรจาหรือเรื่องของ เอกสารสัญญาบางอย่างในการติดต่อ เช่น สมมุติว่ายกตัวอย่างคุณเคยทำงาน10ชิ้น10,000ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะเจอการต่อรองหรือว่าการติดต่อที่เงียบหายไป คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10ปี20ปี30ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมสมมติ ผมเรียนรู้มา10ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10วันเนี่ย10ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอ่ะ ว่าเขาอ่ะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ หรือแบบต่อรองราคาอย่างนี้ก็ได้นะ เช่น10 ชิ้นขอ7,000 ได้ไหมอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้ว่า มันเป็น 9,000 แล้วกันพี่อะไรก็ว่าไป ก็คือคุณอาจจะมีเรื่องของการต่อรองหรือเอกสารบางอย่าง เช่นบางคนอาจจะแบบได้งานที่ใหม่แต่ยังไปทำที่ใหม่ไม่ได้ต้องเคลียร์งานที่เก่าอยู่ คุณอาจจะต้องบอกเขาว่าเดี๋ยวเอางาน ที่ใหม่ที่หนูจะทำให้พี่นะเอามาทำให้โดยที่ว่ายังไม่ได้คิดค่าตอบแทนก็ได้ แล้วคุณก็ไปวางแบบวางยาวางหมากไว้ไม่ให้ใครมาทำคุณ แบบ อาจจะต้องบอกเขาว่าเนี่ยอีกจะแบบ7 วันหนูถึงไปทำงานที่ใหม่ได้หรือรอสิ้นเดือนนี้นะพี่นะเพราะว่าหนูยังต้องเคลียร์งานที่เก่าอยู่นะแต่พี่ไม่ต้องกลัว งานพี่เสร็จแน่นอนอย่างเงี้ยแต่คุณก็เข้าไปวางยาวางหมากไว้แล้ว ก็คือเผื่อเขาใจร้อนแบบ ไปหาคนอื่นมาดูว่าใครทำแทนคุณได้ ถ้าคุณไม่คือก็คุณชะล่าใจคุณอาจจะอด ได้งานใหม่ นะ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นในเรื่องของการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา คุณต้องระวังให้ดีเพราะว่า ดาวทิพย์อพอลลอนเนี่ย เขาอยู่ในราศีพฤศจิกใช่ป่ะ ที่9 องศาก็คือกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ ก็คือของถูกใจบางอย่างเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ กิจกรรมที่ทำให้คุณเหนื่อย เพราะว่าราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ก็คือกิจกรรมบางอย่างที่คุณอาจจะแบบว่า จะต้อง แบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งานที่คุณแบบ ทำอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องรับเงินมัดจำให้มากขึ้นสมมติ คือคุณต้องระวังโดนยกเลิกงานหรือว่า ทำเสร็จแล้วจ่ายเงินแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยคุณทำงาน10 ชิ้น 10,000 ยกตัวอย่างคุณอาจจะแบบขอเงินมัดจำมา 7,000 8,000 แล้วก็อาจจะบอกเขาว่าเนี่ย เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเสร็จแน่นอนแต่จริงคุณทำ2วันก็เสร็จ แต่ถ้าอาทิตย์หนึ่งไม่เสร็จเนี่ยให้ปรับเลยวันละ500อะไรก็ว่าไป เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าอยากจ่ายเงินมัดจำกับคุณ คุณจะได้ไม่เสียเปรียบเวลาคุณทำงานเสร็จหรือว่า งานบางอย่างมีปัญหาเงี้ย คือ สมมติคุณทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหม มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Western Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า คุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Western Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีเหมือน2สปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีน ตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมัน พ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดน่ะ มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว ตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันพ่นไฟได้ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้าง วังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ ใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน มีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไร เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนกำแพงเหมือนภูเขาที่มันชันแบบ80องศาเหมือนกำแพงอ่ะมันปีนได้ มันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดิน30เซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ คนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด องค์กรอาจจะให้คุณไปทำงานที่มันเติบโต มันเกินความสามารถของคุณเนี่ยแต่มันไม่มีใคร แบบจะทำแล้วมีคุณคนเดียวอะไรมาเนี่ย คุณก็อยากจะแสดงความสามารถ คุณอาจจะบอกว่านี่ก็พยายามทำเต็มที่นะ แต่ถ้าไม่ดีไงก็ อาจจะไม่ได้100นะพี่อาจจะได้แค่80นะ แต่ก็ทำเต็มที่อย่างเงี้ยเผื่องานออกมามันได้แค่80เขาจะได้ไม่มาว่าคุณ แต่ถ้ามันได้100อย่างเงี้ยเขาจะได้มาชมคุณ อันนี้ก็คือเป็นแบบ ยังไง เป็นทิศทางที่เราต้องระวัง โดยเฉพาะเรื่องการเซ็นค้ำประกันหรือว่าการที่คุณ เหมือนแบบ ไม่รอบคอบอ่ะคุณต้องรอบคอบว่าดาวพุธมันคือเรื่องของ ภาษาอังกฤษมันคือ communication ก็คือการติดต่อการสื่อสารทั้งหมด เรื่องเอกสารสัญญาการเจรจาการเดินทาง คุณต้องระวังให้ดี อันนี้คือด้านลบ 30% ที่มันแบบแย่ๆนะ คราวนี้เนี่ยเรามาดู ด้านลบ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน 100% บวกลบ นะ 100% บวกลบก็คือเพราะว่ามันเป็นวงโคจรจริงเราไปพิสูจน์กันได้นะครับ คราวนี้เรามาดู 30% ในความรักที่มันแย่ๆนะ คือจุดที่มันสุดรังสีก็คือดาวพุธ ซึ่ง ดาวพุธตรงนี้ก็คือ มาโยงกับดาวพลูโตใช่ไหม ซึ่งดาวพลูโตก็อยู่ในราศีมังกรก็คือข้อจำกัดบางอย่าง คุณอาจจะเจอกับเช่นนัดแล้วอาจจะมาไม่ได้หรือว่า มีการเลื่อนนัดบางอย่างทำให้คุณอาจจะหงุดหงิด กับ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอคุณอาจจะเจอแบบ การสืบค้นบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณ โดนหักหลัง หรือแบบ ทำให้เราไม่พอใจ เราอาจจะบอกเลิกไป ปกติตอบข้อความเลยช่วงนั้นอาจจะไม่ตอบ คุณอาจจะไม่พอใจหรืออะไรก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบต้อง action ออกมาต้องหงุดหงิด อยากจะบอกเลิกจริงๆผมจะบอกว่า เราก็ไม่ต้องไปบอกเลิกอะไรเขาคุณเฉยๆนิ่งๆอะไรประมาณเนี้ย คือ เช่นเขาอาจจะบอกมาไม่ได้คุณอาจจะบอกอ๋อเป็นไรอ๋อติดงานอ๋อไม่เป็นไรแต่ทำงานก่อนก็ได้นะเดี๋ยวคราวหลังก็มาทานข้าวกันก็ได้ แต่ในใจคุณอาจจะแบบไม่ชอบอาจจะร้องไห้หรืออาจจะอะไร คุณก็ไม่ต้องไปแสดงออกอะไรคุณเฉยๆ เพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องหรือมีปัญหาจริง หรือข้อมูลบางอย่างที่คุณรู้ว่าเขาอาจจะนอกลู่นอกทางหรือว่าเขาโกหกคุณ คุณจับได้แน่นอน แต่คุณก็เริ่มแบบไม่พอใจ คุณไม่ต้องบอกเลิกคุณเฉยๆ คือบางทีเราบอกเลิกไปแต่เขาแบบเลิกก็เลิกอย่างเงี้ยเราก็มานั่งเสียใจแบบ รู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้งี้ฉันไม่บอกไปดีกว่ายิ่งหาคนคบกับเรายากๆอยู่ด้วยอะไรเงี้ย มันก็อาจทำให้คุณเสียใจ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเจอประสบการณ์ที่มันแย่ๆหรือว่าเหตุการณ์ที่มันแย่ๆคุณเฉยๆเดี๋ยว3วัน7วัน10วันอย่างเงี้ยไอ้ ดวงดาวที่มันโคจรดีๆมันโคจรเข้ามาทำมุมจุดเจ้าตาเขากับคุณอย่างเงี้ย เขาก็สามารถที่จะแบบ ยังไงอะ กลับมาคุยกับคุณได้ ความสัมพันธ์ก็ยังดีเหมือนเดิม ไม่มีรอยร้าวของแก้วที่แตกแล้วใช้กาวหยอด นึกภาพออกไหม แบบนี้ คือแบบ สมมุติเขา ไปคุยคนอื่นเนี้ยคุณทำไงคุณจะบอกเฮ้ยห้ามคุยคนอื่นอย่างเงี้ยหรอ เราต้องคิดในแง่แบบ นะเขาก็ไม่ใช่ คือเราไม่ใช่พ่อแม่เขาอะคิดอย่างนี้เราไม่ได้เป็นคนให้กำเนิดเขาอะคือคิดเพื่อทำให้คุณหยุดไง หยุดเพื่อไม่ทะเลาะ นะ อันนี้คือผมก็เลยมาเตือนในลักษณะของ เหตุการณ์อย่างเงี้ยบางคนอาจจะเกิดบางคนอาจจะไม่เกิด นะแต่มันเกิดแน่นอน คือบางคนอาจจะเกิดเรื่องงานดีบางคนงานไม่ดีบางคนความรักดีบางคนความรักแย่ๆ แต่มันเกิดแน่นอนเราไปพิสูจน์กันนะ อันนี้คือด้านลบ 30% ของความรักที่มัน แย่ๆ